สวัสดีค่ะ ข้าวหนึ่งเดียว ส.พาณิชย์นะคะ วันนี้มาที่จังหวัดชลบุรีค่ะ นี่ก็หลานสะใภ้ซอ สวัสดีค่ะลูก สวัสดี สวัสดีค่ะ อ้าว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลูกหลานข้าวหนึ่งเดียว ส.พาณิชย์ค่ะ เพิ่นมาอยู่เมืองชล ได้สะใภ้เมืองชลค่ะ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมหลานค่ะ หลานพามา ร้านกาแฟอะไรคะวันนี้ซอ
ดีเฮาส์ค่ะ
ดีเฮาส์ที่
บางแสน
บางแสนค่ะ ดีเฮาส์ที่บางแสน ด้วงนะคะ ค่ะ ด้วงนะคะ นี่คือด้วง อันนี้คือโบค่ะ ค่ะ ค่ะ ข้าวหนึ่งเดียว ส.พาณิชย์ ก็ฝากขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าไผได้มาบางแสนก็อย่าลืมมา แม่นบ่พี่น้อม ค่ะ มาที่
ดีเฮาส์ค่ะ
ดีเฮาส์ค่ะ ดีเฮาส์บางแสนนะคะ เพิ่นมีลูกค้ามากมายค่ะ ข้าวหนึ่งเดียว ส.พาณิชย์ มื้อนี้มาเยี่ยมหลานๆ ค่ะ เป็นย่าแล้วค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ